สวัสดีครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามช่องเราก่อนรับชมคลิป และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเรานะครับ ขอบคุณครับไปละ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะกับพี่กอล์ฟเฟนเช่นเคย วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา present mod Clay Soldier นั่นเองนะครับ หรือในชื่อภาษาไทยก็คือ mod ทหารจิ๋วนั่นเองนะ ซึ่ง วันนี้เราก็มาอยู่กับ อ้าวทำไมเงียบไปล่ะ
อ๋อต้องพูดแล้วใช่ไหม
Yes.
อ้าวทำไมเงียบไปเฉย
อยู่กับโมเมนต์คนเดิมเพิ่มเติมมันมีสีสันนะ
สีอะไรเนี่ย วันนี้สีอะไร
สีเหลืองกับสีแดง
อ๋อใช่ วันนี้เหลืองกับแดงแล้วมาชนกูเนี่ยเคลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ย นะโอเคครับผมอ่ะเอาเข้าไปนะเอาเข้าไปนะก็สำหรับ
อี
mod นี้นะผมก็สามารถลงได้ตั้งแต่เวอร์ชัน 1.4.5 จนถึง 1.12.2 ในแพลตฟอร์ม Java Edition PC โทรศัพท์อดนะจ๊ะ
No.
<laughs> นะโอเคครับผมนะสำหรับ mod นี้แล้วไอ้โคตรเรียวโปรดักชันนี่คืออะไรเนี่ย
อ้าว ทุบก็ได้
โอเค <laughs> โอเคนะไม่เกี่ยวอะไรนะเขาเพียงแค่แปะค่าโฆษณาเฉยๆค่าโฆษณาที่ทุบเมื่อกี้ก็คือแค่10 บาทเอง นะโอเคนะผมก่อนอื่นเลยผมต้องมาทำเซตก่อนสำหรับ mod นี้นะผมมีสรรพคุณยังไงกันหรือ สำหรับสรรพคุณใช่แล้วต้องถามพี่เม่นก่อนเพราะว่าพี่เม่นเขาคือผู้ริเริ่ม
ถามเราเหรอ อ่ะงั้นมานี่เลยมานี่เลยมานี่
แล้วทุบทำไมเนี่ย โอเค
พูดละ นี่นะก็นะวันนี้นะมันคือสรรพคุณมันมีอยู่ว่าเราจะมีทหารจิ๋วที่มันไม่ถูกขี้หน้ากันเลยนะก๊อฟอยู่สองสีก็คือเหลืองกับแดง
รู้สึกว่ามันสะท้อนอะไรหรือเปล่าวะ
อ่ะ ไม่เลยก็จะมีเหลืองกับแดงนะก๊อฟ
ไม่เลย เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เหลืองกับแดงอย่างเดียวสิ
Yes.
ใช่
มันมีตั้งหลายสีรวมไปถึงหลายสีตัวนี้เลยครับผมตามที่ท่านผู้ชมเห็นทั้งหมดเนี่ยตาลายหมดแล้วมั้งท่านผู้ชม นะดูโอ้โหเยอะจริงๆครับผมไอเทมว่าแต่พี่เม่นครับ พี่เม่น
ครับ
ว่าแต่ในไอเทมมันก็มีอยู่ในตัว นี้อยู่แล้วแล้วทำไมพี่เม่นต้อง วางแบบนี้
เออ แสดงว่าผมเสียเวลาเปล่าแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
ไม่นะ ไม่
เฮ้ยเม่นอย่าเพิ่งไปตายไม่ <laughs> ไม่
อ๋อโอเคโอเค
โอเคนะผมนะก็สำหรับ mod นี้นะผมนะก็สามารถสร้างตัวนี้ขึ้นมาได้นั่นเองนะผมเอาง่ายๆนะก็คือเราสามารถปั้นพวก ไอ้ทหารจิ๋วขึ้นมาได้ไงครับผมอ้าว
อ๋อ
ทำยังไงกันเหรอนะสำหรับวิธี craft นะผมก็สามารถ craft ได้โดยการมีพวกบล็อก ไอ้ดินปั้นนะผมแล้วก็ จะบอกว่าไงเป็นดินวิญญาณนะผมนะสำหรับ soul sand นั่นไอ soul sand นั่นเองนะผม นะเป็น
อือฮึ
หินดินวิญญาณที่สามารถหาได้จาก Nether เท่านั้นนะก็ถ้า craft ออกมาก็จะสามารถสร้างได้4อันนั่นเองแล้ววิธีการง่ายๆครับผมนะก็คือเราสามารถย้อมสีได้นะผมถ้าวางแบบนี้มันก็จะเป็นแค่ทหารโง่ๆไม่มีสีอะไรไงล่ะ
อ่า
นะเราสามารถเปลี่ยนสีได้ครับผมนะ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนสีก็ง่ายๆเลยครับผมเพียงแค่เอาบล็อก เอา item ที่มันเป็นพวก ที่ให้สีได้ครับผมอย่างพวกไอ้ rose red ก็จะให้สีแดงอย่างนี้นะผมพวกกระดูกเศษกระดูกก็จะให้สีขาวอย่างนี้นะผมนะซึ่งเราสามารถใส่กับของพวกนี้ได้นั่นเองและใน mod นี้ยังมีของพิเศษก็คือเราสามารถใส่พวกผลไม้ พวกผักผลไม้ได้นั่นก็คือแครอท potato นะผมแล้วก็ บีทรูทนั่นเองนะผมซึ่งเป็น
อ๋อก็
3อย่างที่สามารถใส่เข้ามาได้ครับผมและวิธี craft ก็ตามนี้เลยนะ
เออก็ เราขอเสริมนิดนึง
ครับ
สามารถใส่ pumpkin กับ watermelon ได้ด้วยนะ
ว้าว
พวกเมลอนกับ pumpkin
นะสุดยอดไปเลยนะ
เค้กด้วยอย่าลืมเค้กอย่าลืมเค้ก
ครับ
มีเพิ่มอีกสามอย่าง
สำหรับอันนี้คือวิธีการ cast วิธีการ craft คนนะสำหรับวิธีการ craft ม้าก็ง่ายๆเลยครับผมเพียงแค่คุณต้องมีดิน
ใช่
ครับผม4อันแล้วก็ soul sand ครับผมนะ
อือฮึ
หินไอดินวิญญาณอีกเช่นเคยนะ จะบอกทรายวิญญาณก็จะว่ายังไงอยู่นะ บอกว่าเป็นดินเลยดีกว่านะก็จะน่าจะง่ายกว่าสำหรับไอถ้าเป็นพวกไอเปกัสซัสก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่เพิ่มขนนกขึ้นมาข้างบนนี้นั่นเอง นะ
ว้าว
ง่ายเลยไหมล่ะนะผมก็จะมีพวกเต่าด้วยครับผมก็ยังสงสัยว่าคนมันขี่เต่าได้ไงนะ เนี่ยเพียงแค่คุณมี
อืมผมก็งงเหมือนกัน
เพียงแค่คุณมี item สีแล้วก็ sand soul sand 2อันนะผมตามนี้เลยนะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมท่านผู้ชมสามารถอ่านลงไปในหนังสือนี้ได้ครับผมนะ ซึ่งหนังสือตัวนี้นะผมก็สามารถ craft ได้ตามนี้เลยครับผมเพียงแค่คุณเพิ่มตัวหนังสือ เพิ่มหนังสือลงมาข้างล่างนี้เท่านั้น นะก็ง่ายๆเลยนะสำหรับถัดไปนะผมก็คืออะไรเงี้ยเหรอพี่เม่น
ต่อไปก็คือการใช้ gunpowder กับ stick นะครับผม
นะซึ่งคอยเทมของพวกนี้นะผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนั่นเองนะผมส่วนหนึ่ง
ใช่
ซึ่งตัวเล็กน้อยๆ2ตัว3ตัวหรือจะเป็นพันตัวล้านตัวแสนตัว มาลุมกันนะผมก็สามารถให้ไอเทมในการโจมตีได้นั่นเองนะซึ่ง
โดยการใส่ stick เข้าไปเขาจะถือ stick นะครับผม
แล้วก็ไปฟาดหัวชาวบ้าน
อ่ะเราจะทดลองให้ดูกับเจ้าตัวแดงนะ อ่ะนายใส่ stick อ่ะ เก็บเห็นไหม
เรียบร้อยผมเขาถือ stick เรียบร้อยแล้วนะจังหวะนี้ดูครับผม นะสำหรับ stick นะผมก็จะมี damage อยู่ที่ 2-3 นั่นเองนะซึ่งใครหยุดฝนได้ก็ได้นะก็ดีนะเดี๋ยวแป๊บนึงหยุดฝนก่อน นะ
จงหยุด ไงล่ะ
เรียบร้อยครับผม
ผลหยุดแล้วเจ๋งว่ะ
ว้าวพื้นเปียกเลยนะผมจังหวะนี้
เอ้ยเขาสนใจกูสิ
<laughs> อ้าวอะไรหรือ
ก็อุตส่าห์เล่นมุกโอ้เศร้า
ไม่นะ โอเคนะผมนะ
โอเค
อันถัดไปก็จะเป็นดินปืนนะผม
ต่อไป นี่นะครับ
เมื่อหากใส่ดินปืนเข้าไปนะผมก็จะมีเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า
ระเบิดนั่นแหละ
นั่นแหละเมื่อหากตีกันแล้วมันจะระเบิดตัวตายนะผมก็คือสละชีพนั่นเองนะโอ้ช่างน่าสงสารนะผมนะเดี๋ยวดูนะผม
ระเบิด
เสร็จแล้วก็จะ ตีกันอยู่ครับผมนี่ครับผมระเบิดตัวตายครับผมนะถ้าใครใส่ตัวนี้นะเหมือนกับพีชีพไงล่ะน่าสงสารนะผมเหมือนกับไอ้ที่ผมเคยรีวิวไปครับผมให้ mage ถือระเบิดนะแล้วเวลาตี mage ก็จะระเบิดตัวตายโอ้โคตรน่าสงสารจริงๆนะ
Yes.
ก็จะตีได้แรงขึ้นครับผมเมื่อหากใส่ stick นะ ผมตีแรงขึ้นจริงๆครับผมนะเรียบร้อยตายหมดเลย <laughs> เฉย นะผม สำหรับไอเทมต่อไปนะผมก็คือรีโมทคอนโทรลนั่นเองนะซึ่งรีโมทคอนโทรลนะผมจะมี3รูปแบบนะผมซึ่งวิธีการ craft ก็แตกต่างกันไปตามที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ไงครับผม นะอันสุดท้ายจะเป็น obsidian นะผมนะซึ่ง จะถามว่าถ้า3อันนี้แตกต่างกันยังไงก็ แทบไม่ได้แตกต่างกันเลยนี่หว่า <laughs> นะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยครับผมเพียงแค่เพิ่มระดับความยากและความสวยและความ hardcore ขึ้นไปนั่นเองนะ มีแค่นั้นเองนะ
อือฮึ
โอเคนะผมสำหรับรีโมทคอนโทรลสามารถทำอะไรได้กันเหรอก็เพียงแค่คุณมีของพวกนี้ใช่ไหมแล้วคุณ ขี้เกียจจะตีเล่นใช่ไหมโอเคครับผมวิธีง่ายๆก็คือกดสวิตช์ครับผมมันก็จะ
กดสิ
กลับไปเป็นดินน้ำมันเหมือนเดิมนะ ตามที่เห็นเลย นี่ครับผม นี่ครับ อีกครับผมอีกครับผม อันนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลอีกแบบหนึ่งนะซึ่งหลักการทำงานของรีโมทคอนโทรลก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะผมนี่ นะผมก็จะไม่ให้มันสู้รบกันไงนะ สงบศึก <laughs> ยังไงเราก็มีรีโมทคอนโทรลแล้วก็สามารถสงบศึกได้ไงนะเอาง่ายๆนะผม โอเคครับผมสำหรับของไอเทมใน mod นี้ก็หมดเพียงแค่นี้นะผมนะสำหรับการรีวิวนะซึ่งม้านะผมเราก็ลืมบอกไปนะผมสำหรับม้านะเราก็สามารถใส่ลงไปได้อย่างแบบนี้นั่นเองนะผมมุดว่าผมมีอันนี้หนึ่งตัววิธีการใส่ม้าหรือพวกสัตว์ต่างๆที่อยู่ใน mod นะผมก็เพียงแค่คุณกดเข้าไปมันก็จะเข้าไปขี่แล้วนะ ซึ่งวิธีการกำจัดมันก็ง่ายๆครับผมนะสำหรับของพวกนี้นะก็กดเพียงแค่ แล้วก็ นะถ้าท่านผู้ชมขี้เกียจกำจัดแบบนี้ก็ใช้รีโมทเถอะครับ ง่ายดี โอเคครับผม นะก็ไปในส่วนถัดไปกันเลยนะโอเคครับผมมาในส่วนถัดไปนั่นเองนะผมนั่นมันสำหรับส่วนถัดไปนะผมก็คืออะไรงั้นเหรอ
สงครามไงแดงกับเหลือง
ใช่ใช่แล้วผมเราก็จะมาทดสอบมอดโดยการทำให้มันตีกันเองนั่นเองนะผมอ้าวท่านผู้ชม
อ๋อ
ผมมีคำถามนะผมท่านผู้ชมครับ สำหรับ2ตัวนี้นะผมนะท่านผู้ชมชอบสีไหนกันเอ่ยและคิดว่าสีไหนจะชนะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะผมนะนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมผมต้องเปิดรอบเปิดตัวนั่นเองนะ
เออก๊อฟ
เพื่อให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์
มีคำถาม
มีคำถามว่า
มีคำถาม ทำไมต้องเป็นเหลืองกับแดงล่ะ
นั่นสิทำไมต้องเป็นเหลืองกับแดงอ่ะ
<laughs> อย่างเงียบดิ
นั่นสิทำไมต้องเป็นเหลืองกับแดง
เพราะอะไรอะก๊อ
ผมไม่รู้จริงๆไม่รู้
ก็ไม่พูดอะก็พูดสิก็พูดสิ
พี่เม่นสิพูดอ่ะพี่เม่นถามแบบนี้แสดงว่าพี่เม่นก็ต้องรู้
ไม่รู้
นะผมท่านผู้ชมนะ
ทำไมต้องเป็นเหลืองกับแดง
ในช่วงเวลานี้ท่านผู้ชมสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะผมที่ผมสนทนากับพี่เม่นนะสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยว่า สีแดงกับสีเหลืองอันไหนจะชนะนะครับผม นะสีไหนจะชนะ
อ่ะก๊อฟเชียร์สีไหนอะ
นะก็โอเคครับผมสำหรับเปกัสซัสนะผมต้องอธิบายก่อนเปกัสซัสคืออะไรกันเหรอก็คือ หัวทัพของเรานั่นเองซึ่งจะถืออาวุธดีๆอยู่นะผมนั่นก็คือ stick เหมือนกันหมดเลย
ติ๊ก มันดีตรงไหนว่ามันถือติ๊กทั้งตัวเนี่ย
นะมันดีตรงไหนวะ นะผมไม่มีอะไรพิเศษนะผมเพียงแค่มันเป็นตัวที่สามารถบินได้แล้วก็ไปตีกับชาวบ้านได้นั่นเองนะ ก็เอาไว้เป็นหัวทัพนั่นแหละนะความจริงผมจะใส่นี่อยู่แล้วจะใส่
อืม เออ
ไอเนี่ยไออะไรนะ ที่ตัดขนแกะมีดใบมีดตัดขนแกะนะผม นะซึ่งใบมีดตัดขนแกะผมลืมบอกไปสามารถคราฟได้นั่นเองนะผมโดยการเอาที่ตัดขนแกะมานั่นเองนะฝนตกอีกแล้วนะผมนี่ครับที่ตัดขนแกะ
เพื่อ ไม่
มาพอที่ตัดขนแกะเสร็จนะผมถ้าอยากจะคราฟเป็นใบมีดก็แยกใบมีดออกจากกันนั่นแหละนะเอาง่ายนะสามารถคราฟกลับคืนได้นะซึ่งขอหยุดฝนก่อน และในขณะนี้นั่นเอง ผมคงเชื่อว่าท่านผู้ชมคงน่าจะเขียนหมดแล้วนะว่า สีแดงกับสีเหลืองใครจะชนะ พี่เม่นพนันว่าสีอะไรพี่เม่นสีอะไร
ก๊อฟเชียร์สีไหนมา
เลือกสีอะไร
เออ สีแดงแรงสามเท่าหรือสีเหลืองอ้าวผมชอบสีแดงแล้วกันมารอบนี้
งั้นผมเข้าสีเหลืองก็แล้วกันนะ
เออ มา
นะผมเราขอถือธงสีเหลืองก่อนก็แล้วกันนะส่วนพี่เม่นถือธงสีแดงนะ
โอเคงั้น อ้าว ได้
ได้นะผม เราถือธงสีเหลืองนะ
เหลืองมันต้องเหลืองของตัว งานนี้
โอเคครับผมนะเรียบร้อยอ้าวพี่เม่นแป๊บหนึ่งยังไม่ได้ยอมคือยังไม่ได้ยอมสีเลยดีกว่า
อ๋อสีแดง กูต้องถือสีแดงกูลืม
เอาพี่แม่นจะเปลี่ยนฝั่งแล้วเหรอ
กูมีสีแดงสีแดง
โอเคครับผมนะก็โอเคครับผมนะก็ ในการสงครามครั้งนี้เราก็จะมาเปิดศึกภายใน 3 2 1 0 เตียนได้ครับผมอ้าวเตียนแล้วผมเปิดอีกฝั่งหนึ่งอ้อยอ้อยตกลงไป เอาแล้วผมเตียนแล้วครับคิดว่าสีไหนจะชนะครับผม ประมาณเนี้ยพอแล้วอ้าวโอเคครับผมคือสงคราม
น่าสนใจ
นี่คือสงครามนะผมนะเราจะมาดูกันว่าสีไหนจะชนะนะ
สงครามการเมืองเอ้ย
เอาแล้วผมสีเหลืองนำหรือเปล่านะผมหรือสีแดงจะนำนะโอ้โหสุดยอดนะผมตีกันนะผมแต่สีแดงดูท่าจะชนะนะผมจังหวะนี้โอ้โห
โอ้ยทหารม้าสีแดงเหลือเยอะมากเลย
โอ้สีแดงครับผมเอาแล้วผมสงบศึกครับผมสีแดงชนะนั่นเองซึ่งฝ่ายพี่เมน
เอ้
ชนะอีกแล้วเหรอวะ
ก็กูเก่งอ่ะก๊อฟ
ครั้งที่แล้วพนันก็แพ้โอ้โห
ก็กูเก่งอ่ะเออ
โอ้ไม่น่าเลยพี่เมน อะไรเนี่ยนะผมสำหรับท่านผู้ชมนะผมที่พนันสีแดงไปก็ชนะนั่นเองนะผมนะ
แม่ง
นะสำหรับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้นะผมนะ <laughs> เอาง่ายๆไม่มีอะไรให้นะอ่ะ
เอางั้นอีกรอบไหมล่ะก๊อฟพูดอย่างนี้อีกรอบไหมล่ะ
คืออะไร อีกรอบหนึ่งไหมล่ะนะจัดสนามใหม่ครับผม
อีก คนละ16เลยคนละ16ก็พอ
คนละ 16เลยสีแดง
เอา
รอบนี้สับสีกันบ้างนะผมเราจะเลือกสีแดง
ได้ได้ก๊อฟเลือกสีแดงใช่ไหม
ได้นะผมแล้วท่านผู้ชมล่ะจะเลือกสีใด
อ่า ติดก่อน
เอาแล้วผมตอนนี้ขอปิด
ม้า ทหารม้ากำหนดทหารม้าตัวเดียวทหารม้าเพกาซัสไม่ต้องนะ ใส่แค่สติ๊กโอเคไหม
ทหารม้าตัวเดียวนะผมเดี๋ยวผมมี16อันเดี๋ยวผมจะเลือกก็แล้วกันนะว่าจะยังไงนะผมนะซึ่งอาวุธเราจะเป็น stick 1ไอ stick 5ไอ15อันนะผมนะส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นใบมีดนะผมใบมีดขนแกะนั่นเอง
โอเค อ๋อ
นะ
มันใช้ใบมีดได้ด้วยเหรอ
ได้ใบมีดขนแกะ
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้
ฉันเห็นละฉันเห็นละสักครู่นะ
โอเคครับผม งั้นเลือกวิธีการเลือกใหม่แล้วกันนะตามฉบับของพี่เม่นนะโอเคครับผม ไป1อันครับเรียบร้อยถือม้าผมม้าอยู่ไหนม้านี่ครับผมม้าดินนะ
ผมก็มาดิน
เรียบร้อย
ถือม้าถือมีดโอเคนะ
เรียบร้อยครับผมส่วนที่เหลือถือ stick กันหมดนะผมอ้าว
เอาไป
stick
เอาไป
ระเบิดสีไหมระเบิดสีไหม ระเบิดสีอันไหม
ได้จะเล่นระเบิดใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวระเบิดสี่อัน
ย่อมได้กอล์ฟย่อมได้
ระเบิดกับ stick ถือกันได้เปล่าได้มั้งไม่ได้
อาจจะเป็นระเบิดนี่ระเบิดนี่ล่ะ
สี่อันระเบิดสี่อันนะสี่อันนะผม
เอ้ยกอล์ฟกอล์ฟคนแพ้ต้องร้องเจนร้องเป็นป่ะ
มา ฮะ
ไอ้เจนค่ะเจนค่ะกอล์ฟร้องเป็นป่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นมีม
ชิบหายแล้ว
Yes.
เอาไหมเอาเปล่า
โอเคครับผมนะก็ ท่านผู้ชมครับผมจะเลือกสีอะไรนะผมก็ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับผมเลือกเลยครับผมนะผมว่าเลือกกันหมดแล้วนะจังหวะนี้ โอเคครับผมนะก็ จะยังไงต่อดีนะผมนะ
เอาไม่เปล่าเหอะทีมคุณอ่ะ
จะรับคำท้าดีไหมเนี่ย
เอางี้ดีกว่าก๊อฟไม่เอาลองเจนไงลองเจนมันน่าอายไปเอางี้คนแพ้ทำตามคนชนะหนึ่งอย่าง
ไม่จริง ไม่จริง
ถ้าผมแพ้ผมจะเอาแป้งอ่ะ ทาหน้าแล้วให้ก๊อฟตัดรูปขึ้นเลย
What the f
เอาปลา
อ้าวเล่นอย่างนี้กันเหรอ
เอาปลา ใช่ถ้าก๊อฟชนะ
แต่ผมว่าขออะไรอย่างหนึ่งก็ได้อะไรก็ได้แล้วกันนะ
แต่ถ้าผมแพ้คุณผมเอาแป้งทาหน้าโอเคไหม
โอเคครับผมแต่ผมยังไม่บอกนะว่า
แต่ถ้าผมชนะคุณเดี๋ยวก็แล้วแต่คุณแล้วกันว่าคุณอยากทำอะไร
โอเคครับผมเรื่องจุดยุทธศาสตร์ก่อนว่าเราจะตีกันตรงไหน
โอเคนะ
พี่เบนจะตีตรงไหน
นี่ไงสีบล็อกนี่ไหม
จะเริ่มตรงไหน
สีบล็อกนี่ไหมล่ะ
ไม่ใช่พี่เบนจะเริ่มฝั่งไหนตีตรงไหนตีตรงไหนเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนแล้วกัน
ยังไงนะ
ตีตรงนี้ตีตรงนี้
อ๋อ โอเคครับผมตรงนี้แล้วกัน
โอเคครับผมนะสงครามจะเริ่มภายใน3
หนึ่ง
2 1เอาแล้วผม ตีแล้วผมจังหวะนี้เอาแล้วผมสีแดงรัวๆผมจังหวะนี้
เฮ้ย เฮ้ยอย่าแพ้นะอย่าแพ้นะสีเหลือง
เรียบร้อยครับผมนะ
อย่าทำไมสีเหลือง
สีเหลืองเละครับผม
เฮ้ย
สีแดงรัวๆผมสีแดงรัวๆจังหวะนี้เอา
กูต้องทาแป้งเลยเนี่ย กูต้องทาแป้งเลยเนี่ย
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยสงบศึกสีแดงชนะครับผมเย่
โอ้กูต้องทาแป้ง
เป็นไงเลือกจุดยุทธศาสตร์ดีได้เปรียบ พี่เม่นแพ้ผมใครเลือกสีแดงอีกรอบหนึ่งถือว่าชนะนะผมในครั้งนี้ โอ้โห
กูต้องทาแป้งใช่ไหม
ครับผมนะก็ พี่เม่นจ๋า
ไม่นะ กูต้องทาแป้งเหรอ
ใช่แล้ว ไหนๆก็รับคำท้างั้นข้าขอสั่งให้เจ้าจงทาแป้งซะเดี๋ยวนี้
จัดไปครับ
รูปครับผมขึ้นรูปแล้วครับ
ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะแก้ตัวครั้งหน้าผมต้องชนะ
พี่เมนจะล้างแค้นครับผมจังหวะนี้
ครั้งหน้ามอดอะไรก็ติดตามกันได้ที่ช่องเลยนะครับผม subscribe ให้ก๊อฟเลย
เอาเป็นครั้งหน้าแล้ว ครับผมนะ ฮะก็ครั้งหน้าเดี๋ยวอาจจะเป็น lucky block ก็ได้PVP lucky block นะ นะผมนะก็โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงแค่นี้นะผมนะสำหรับใครที่พนันถูกหรือผิดก็บอกใต้คลิปได้เลยนะผมนะถูกผิดกี่รอบนะผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอให้ทุกท่านกด Subscribe กระทืบเลยครับผมแล้วก็กระทืบปุ่มไลค์นะผมกระทืบให้พังจนกดรอบ2ไม่ได้นะผมกระทืบแบบเนี้ยกระทืบแบบเนี้ยเนี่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 ยนะผม
กระทืบเลยกระทืบ กระทืบ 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 กระทืบกระทืบ
นะก็โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากับท่านผู้ชมไปกับพี่เบ้นก่อนนะผม
บ๊ายบาย
นะสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าล่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย